สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในหัวข้อที่ผ่านมานั้นนะครับ นักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วไปแล้วนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วครับ โดยวัตถุประสงค์ในการเรียนในคลิปนี้ก็มีดังนี้ครับ นักเรียนสามารถใช้สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วในการแก้ปัญหาได้ครับ สำหรับบทเรียนในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ นักเรียนก็ได้รู้จักจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วครับ ซึ่งครูจะทบทวนนะครับจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วให้นักเรียนก่อนครับ ถ้า z เท่ากับ x บวก yi เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่เป็นศูนย์จะได้ว่ารูปเชิงขั้วของ z คือ r คูณ cos theta บวก i sin theta โดยที่ r เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองและ tan theta มีค่าเท่ากับ y ส่วน x เมื่อ x ไม่เท่ากับ 0 ครับ และสำหรับทุกจำนวนเต็ม k นะครับ เราจะได้ว่าถ้า theta เป็น argument ของจำนวนเชิงซ้อน z แล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้ว่า theta บวก 2k pi นะครับ ก็จะเป็น argument ของ z ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาศึกษานะครับสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ โดยนะครับสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับผลคูณนะครับ ผลหารและก็สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ ซึ่งแสดงได้ดังทฤษฎีบท 5 ต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีบท 5 ให้ z1 เท่ากับ r1 คูณ cos theta 1บวก i sin theta 1และ z2 เท่ากับ r2 คูณ cos theta 2บวก i sin theta 2โดยที่ z1 ไม่เท่ากับ 0 และ z2 ไม่เท่ากับ 0 นะครับ เราก็จะได้ว่า ข้อที่ 1 z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณกับ cos theta 1บวก theta 2บวก i sin theta 1บวก theta 2ครับ ข้อที่ 2 นะครับ เศษ 1 ส่วน z2 จะมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน r2 คูณกับ cos theta 2ลบ i sin theta 2ครับ ข้อ 3 นะครับ z1 หารด้วย z2 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos theta 1ลบ theta 2บวก i sin theta 1ลบ theta 2ข้อที่ 4 นะครับ สังยุคของ z1 ก็จะมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ลบ theta 1บวก i sin ลบ theta 1ครับ โดยสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วทั้ง 4 ข้อนี้สามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ครับ พิสูจน์นะครับ ให้ z1 เท่ากับ r1 คูณ cos theta 1บวก i sin theta 1และ z2 เท่ากับ r2 คูณ cos theta 2บวก i sin theta 2โดยที่ z1 ไม่เท่ากับ 0 และ z2 ไม่เท่ากับ 0 ครับ ข้อ 1 นะครับ เราจะพิสูจน์ว่า z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณ cos theta 1บวก theta 2บวก i sin theta 1บวก theta 2ครับ ข้อที่ 1 นะครับ z1 คูณ z2 นะครับ นักเรียนก็นำค่า z1 นะครับ แล้วก็ z2 นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับ มาคูณกันก็จะมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos theta 1บวก i sin theta 1คูณกับ r2 คูณ cos theta 2บวก i sin theta 2นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ดำเนินการจัดรูปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 นะครับ คูณกับ cos theta 1บวก i sin theta 1และคูณกับ cos theta 2บวก i sin theta 2นะครับ จากนั้นดำเนินการจัดรูปอีกครั้งนะครับ ก็จะออกมาเป็น r1 คูณ r2 คูณกับ cos theta 1คูณ cos theta 2ลบ sin theta 1คูณ sin theta 2แล้วก็บวกกับ i sin theta 1 cos theta 2บวก cos theta 1 sin theta 2ซึ่งนักเรียนจำได้ไหมครับว่า cos theta 1คูณ cos theta 2แล้วก็ลบ sin theta 1คูณ sin theta 2นะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ เก่งมากนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ cos theta 1บวก theta 2นะครับ และนักเรียนจำได้ไหมครับว่า sin theta 1คูณ cos theta 2บวก cos theta 1คูณ sin theta 2สามารถจัดรูปได้เป็นอะไรครับ เก่งมากนะครับ ก็สามารถที่จะจัดรูปส่วนนี้นะครับ ได้เป็น sin theta 1บวก theta 2ครับ ดังนั้นนะครับจากบรรทัดนี้เราก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น r1 คูณ r2 คูณกับ cos theta 1บวก theta 2บวก i sin theta 1บวก theta 2ครับ เราก็ได้ดำเนินการพิสูจน์ในข้อที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาพิสูจน์ข้อ 2 กันนะครับ ก็คือเราจะพิสูจน์ว่าเศษ1ส่วน z2 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos theta 2ลบ i sin theta 2ครับ เรามาพิจารณานะครับ เศษ1ส่วน z2 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos theta 2บวก i sin theta 2นะครับ จากนั้นนะครับ อาศัยความรู้เรื่องสั่งยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ นักเรียนก็คูณเข้าด้วยนะครับ สั่งยุคของ cos theta 2บวก i sin theta 2ซึ่งก็คือนะครับ cos theta 2ลบ i sin theta 2ครับ โดยคูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะครับ จากนั้นดำเนินการจัดรูปนะครับ ก็จะออกมาเป็น cos theta 2ลบ i sin theta 2ส่วน r2 คูณ cos ยกกำลัง2 theta 2บวก sin ยกกำลัง2 theta 2ซึ่งสังเกตได้ไหมครับว่า ส่วนนี้นะครับบวกกันนะครับโดยเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นก็สามารถที่จะจัดรูปนะครับส่วนนี้นะครับได้เป็นเศษ1ส่วน r2 คูณ cos ธีต้า2ลบ i sin ธีต้า2ครับเราก็ได้พิสูจน์ข้อที่ 2 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพิสูจน์สมบัติข้อที่ 3 กัน นั่นคือนะครับเราจะพิสูจน์ว่า z1 หารด้วย z2 มีค่าเท่ากับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos ธีต้า1ลบธีต้า2บวก i sin ธีต้า1ลบธีต้า2ครับ โดยเราจะอาศัยนะครับสมบัติของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับในการพิสูจน์สมบัติข้อที่ 3 นี้นะครับ เนื่องจากนะครับสำหรับทุกๆจำนวนจริงธีต้าเราจะได้ว่า cos ลบธีต้ามีค่าเท่ากับ cos ธีต้าและ sin ลบธีต้ามีค่าเท่ากับลบ sin ธีต้านะครับแล้วก็เนื่องจากเศษ1ส่วน z2 นะครับมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos ธีต้า2ลบ i sin ธีต้า2นะครับนักเรียนก็อาศัยนะครับสมบัติ cos ลบธีต้าเท่ากับ cos ธีต้านะครับในการจัดรูป cos ธีต้า2ใหม่นะครับได้เป็น cos ลบธีต้า2นะครับและอาศัยสมบัติ sin ลบธีต้าเท่ากับลบ sin ธีต้านะครับในการจัดรูปลบ i sin ธีต้า2นะครับใหม่ได้เป็นบวก i sin ลบธีต้า2ครับ ดังนั้นนะครับเราจึงสามารถจัดรูปเศษ1ส่วน z2 ใหม่ได้ดังนี้นะครับ และเนื่องจากนะครับ z1 หารด้วย z2 นะครับมีค่าเท่ากับ z1 คูณเศษ1ส่วน z2 นะครับนักเรียนก็นำค่านะครับ z1 นะครับเข้ามาแทนนะครับแล้วก็นำเศษ1ส่วน z2 นะครับที่จัดรูปนะครับมาแทนในสมการนี้นะครับก็จะออกมาเป็น r1 คูณ cos ธีต้า1บวก i sin ธีต้า1คูณกับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos ลบธีต้า2บวก i sin ลบธีต้า2ครับจากนั้นเราก็จะอาศัยสมบัติข้อที่1นะครับที่เราเพิ่งพิสูจน์ได้ไปนะครับโดยนำจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับคูณกัน ก็จะออกมาเป็นนะครับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos ธีต้า1ลบธีต้า2บวก i sin ธีต้า1ลบธีต้า2ครับเราก็ได้พิสูจน์ข้อที่ 3 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะพิสูจน์สมบัติข้อที่ 4 นั่นคือนะครับเราจะพิสูจน์ว่านะครับสังยุคของ z1 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ลบธีต้า1บวก i sin ลบธีต้า1ครับ เนื่องจากนะครับสำหรับทุกๆจำนวนจริงธีต้าเราจะได้ว่า cos ลบธีต้ามีค่าเท่ากับ cos ธีต้าและ sin ลบธีต้ามีค่าเท่ากับลบ sin ธีต้าครับ ดังนั้นนะครับสังยุคของ z1 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ธีต้า1ลบ i sin ธีต้า1ครับ จากนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูป cos ธีต้า1โดยอาศัยสมบัตินี้นะครับ ก็จะได้ว่า cos ธีต้า1นะครับมีค่าเท่ากับ cos ลบธีต้า1และอาศัยสมบัตินี้นะครับในการจัดรูปลบ i sin ธีต้า1ใหม่ได้เป็นบวก i sin ลบธีต้า1ครับ ดังนั้นนะครับเราจึงได้ว่าสังยุคของ z1 นะครับจึงมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ลบธีต้า1บวก i sin ลบธีต้า1ครับ เราจึงได้พิสูจน์ข้อที่ 4 เสร็จสิ้นแล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูตัวอย่างนะครับการนำสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วทั้ง 4 ข้อไปใช้ในการแก้ปัญหาครับ ตัวอย่างนะครับกำหนดให้ z1 มีค่าเท่ากับ square root 2คูณ cos 20 องศา บวก i sin 20 องศา และ z2 นะครับมีค่าเท่ากับ square root 2คูณ cos 40 องศา บวก i sin 40 องศา จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน z1 คูณ z2 ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงครับ วิธีทำนะครับ z1 คูณ z2 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root 2คูณ cos 20 องศา บวก i sin 20 องศา คูณกับ square root 2คูณ cos 40 องศา บวก i sin 40 องศานะครับ เราก็จะอาศัยสมบัติข้อที่1นะครับที่เกี่ยวข้องกับการคูณจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณ cos ธีต้า1บวกธีต้า2บวก i sin ธีต้า1บวกธีต้า2นะครับ ก็สามารถที่จะจัดรูปบรรทัดนี้ออกมาได้เป็นนะครับ square root 2คูณ square root 2คูณ cos 20 องศา บวก 40 องศา บวก i sin 20 องศา บวก 40 องศา จากนั้นนะครับก็คำนวณตัวเลขออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ cos 60 องศา บวก i sin 60 องศา นักเรียนก็แทนค่า cos 60 องศา และ sin 60 องศาลงไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณเศษ1ส่วน2บวก square root 3ส่วน 2i นะครับ แล้วก็คิดเลขให้เสร็จนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 1 บวก square root 3i ครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการใช้สมบัติข้อที่1นะครับในการแก้ปัญหาครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ z เท่ากับ 4 คูณ cos 60 องศา บวก i sin 60 องศา จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนเศษ1ส่วน z ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงครับ วิธีทำนะครับ เศษ1ส่วน z นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน 4 คูณ cos 60 องศา บวก i sin 60 องศา โดยข้อนี้นะครับเราก็จะอาศัยสมบัติข้อที่2นะครับเศษ1ส่วน z2 นะครับมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos theta 2ลบ i sin theta 2นะครับ ก็จะสามารถนะครับจัดรูปบรรทัดนี้นะครับได้เป็นเศษ1ส่วน4คูณ cos 60 องศาลบ i sin 60 องศาครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็แทนค่า cos 60 องศา และ sin 60 องศาลงไปนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน2ลบ square root 3ส่วน 2i เมื่อคิดเลขให้เสร็จนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน8ลบ square root 3ส่วน 8i ครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างในการใช้สมบัติข้อที่2นะครับในการหาตัวผกผันการคูณของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ z1 มีค่าเท่ากับ4คูณ cos 150 องศา บวก i sin 150 องศา และ z2 มีค่าเท่ากับ2คูณ cos 30 องศา บวก i sin 30 องศา จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน z1 หารด้วย z2 ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ z1 หารด้วย z2 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ4คูณ cos 150 องศา บวก i sin 150 องศา หารด้วย2คูณ cos 30 องศา บวก i sin 30 องศา โดยเราจะอาศัยนะครับสมบัติข้อที่3นะครับในการแก้ปัญหาในข้อนี้นะครับก็คือ z1 หารด้วย z2 มีค่าเท่ากับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos theta 1ลบ theta 2บวก i sin theta 1ลบ theta 2นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปบรรทัดนี้ใหม่ได้เป็นนะครับเศษ4ส่วน2คูณ cos 150 องศาลบ30 องศา บวก i sin 150 องศาลบ30 องศา เมื่อคิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ cos 120 องศา บวก i sin 120 องศา จากนั้นนะครับนักเรียนก็คิดนะครับค่าของ cos 120 องศากับ sin 120 องศานะครับซึ่งนะครับ cos 120 องศาก็จะมีค่าเท่ากับลบ cos 60 องศา และ sin 120 องศานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ sin 60 องศาครับจากนั้นก็ดำเนินการแทนค่านะครับลงไปก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ2คูณลบเศษ1ส่วน2บวก square root 3ส่วน 2i ซึ่งคิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ1บวก square root 3i ครับ โดยตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างในการใช้สมบัติข้อที่3นะครับที่ว่าด้วยการหารจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วซึ่งนำมาแก้ปัญหาได้ดังตัวอย่างนี้ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ z มีค่าเท่ากับ 4 คูณ cos 210 องศา บวก i sin 210 องศา จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนสังยุคของ z ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ เราจะได้ว่าสังยุคของ z นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสังยุคของ 4 คูณ cos 210 องศา บวก i sin 210 องศาครับ นักเรียนก็อาศัยสมบัติข้อที่ 4 นะครับที่ว่าด้วยสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับ ก็จะได้ว่านะครับสังยุคของ z1 นะครับมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ลบทีต้า1บวก i sin ลบทีต้า1ครับ ดังนั้นนะครับสังยุคของ 4 คูณ cos 210 องศา บวก i sin 210 องศานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ cos ลบ210 องศา บวก i sin ลบ210 องศาครับ และเนื่องจากนะครับ cos ลบ210 องศา มีค่าเท่ากับ cos 210 องศา และนะครับ sin ลบ210 องศา มีค่าเท่ากับลบ sin 210 องศา ดังนั้นนะครับ 4 คูณ cos ลบ210 องศา บวก i sin ลบ210 องศา จึงมีค่าเท่ากับ 4 คูณ cos 210 องศา ลบ i sin 210 องศาครับ จากนั้นนักเรียนก็ดำเนินการหาค่า cos 210 องศานะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบ cos 30 องศา และ sin 210 องศานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ sin 30 องศา ดังนั้นลบ i sin 210 องศา จึงมีค่าเท่ากับบวก i sin 30 องศาครับ ก็จะจัดรูปออกมานะครับ ได้เป็น 4 คูณลบ cos 30 บวก i sin 30 องศาครับ จากนั้นนักเรียนก็แทนค่า cos 30 องศา และ sin 30 องศาลงไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณลบ square root 3ส่วน2บวกเศษ1ส่วน 2i ครับ คิดเลขออกมาให้เสร็จนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2คูณ square root 3บวก 2i ครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้สมบัติข้อที่ 4 นะครับ ที่ว่าด้วยสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน 2 คูณ square root 3คูณ cos 11 พายส่วน 6 บวก i sin 11 พายส่วน 6 คูณกับ 4 คูณ cos 4 พายส่วน 3 บวก i sin 4 พายส่วน 3 ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ 2 คูณ square root 3คูณ cos 11 พายส่วน 6 บวก i sin 11 พายส่วน 6 คูณกับ 4 คูณ cos 4 พายส่วน 3 บวก i sin 4 พายส่วน 3 นะครับ ข้อนี้นะครับเราก็จะอาศัยนะครับผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ ซึ่งก็ตรงกับสมบัติข้อที่ 1 นะครับ ก็จะได้ว่า z1 คูณ z2 นะครับ มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณกับ cos theta 1บวก theta 2บวก i sin theta 1บวก theta 2นะครับ นักเรียนก็สามารถนะครับจัดรูปบรรทัดนี้ได้เป็นนะครับ2คูณ square root 3คูณ4คูณกับ cos 11พายส่วน6บวก4พายส่วน3บวก i sin 11พายส่วน6บวก4พายส่วน3นะครับ ก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็นบรรทัดนี้ครับ จากนั้นดำเนินการจัดรูปต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ8คูณ square root 3คูณ cos 19พายส่วน6บวก i sin 19พายส่วน6นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ8คูณ square root 3คูณ cos 2พายบวก7พายส่วน6บวก i sin 2พายบวก7พายส่วน6นะครับ จากนั้นนักเรียนก็อาศัยความรู้เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับคำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ8คูณ square root 3คูณ cos 7พายส่วน6บวก i sin 7พายส่วน6นะครับ ก็ดำเนินการคิดเลขต่อนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น8คูณ square root 3ลบ square root 3ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2 i นะครับ คิดเลขให้เสร็จนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ12ลบ4คูณ square root 3i ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน2คูณ cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6หารด้วย8คูณ cos 4พายส่วน3บวก i sin 4พายส่วน3ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ2คูณ cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6หารด้วย8คูณ cos 4พายส่วน3บวก i sin 4พายส่วน3นะครับ นักเรียนก็อาศัยนะครับสมบัตินะครับข้อที่3นะครับที่ว่าด้วยการหารจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ ซึ่งนะครับ z1 หารด้วย z2 นะครับก็มีค่าเท่ากับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos theta 1ลบ theta 2บวก i sin theta 1ลบ theta 2นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะจัดรูปออกมานะครับได้เป็นเศษ1ส่วน4คูณ cos พายส่วน6ลบ4พายส่วน3บวก i sin พายส่วน6ลบ4พายส่วน3นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ดำเนินการนะครับจัดรูปต่อนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4คูณ cos ลบ7พายส่วน6บวก i sin ลบ7พายส่วน6ครับ ก็ดำเนินการคำนวณออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4คูณลบ square root 3ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2 i นะครับ คิดเลขให้เสร็จนะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ square root 3ส่วน8บวกเศษ1ส่วน 8i ครับ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นั้นนะครับ ก็คือการใช้สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วในการแก้ปัญหาครับ ซึ่งเราก็มีสมบัตินะครับด้วยกันทั้ง 4 ข้อต่อไปนี้ครับ ถ้า z1 เท่ากับ r1 คูณ cos theta 1บวก i sin theta 1และ z2 เท่ากับ r2 คูณ cos theta 2บวก i sin theta 2โดยที่ z1 ไม่เท่ากับ 0 และ z2 ไม่เท่ากับ 0 เราจะได้ว่านะครับ ข้อที่ 1 z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณ cos theta 1บวก theta 2บวก i sin theta 1บวก theta 2นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ เศษ1ส่วน z2 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r2 คูณ cos theta 2ลบ i sin theta 2นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ z1 หารด้วย z2 มีค่าเท่ากับ r1 หารด้วย r2 คูณ cos theta 1ลบ theta 2บวก i sin theta 1ลบ theta 2ครับ และข้อที่ 4 นะครับ สังยุคของ z1 ก็จะมีค่าเท่ากับ r1 คูณ cos ลบ theta 1บวก i sin ลบ theta 1ครับ เราก็จะมีสมบัติทั้ง 4 ข้อเหล่านี้นะครับ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาได้นะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ไปลองใช้สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วในการแก้ปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ